สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ปุ้มครับ
Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบอ้าวันนี้มาคุยกันต่อเป็นเรื่องราวของคนไทย
จริงๆอ่ะคือกีฬารักบี้อ่ะเราจะมองเป็นผู้ชายใช่ไหมพี่ แล้วก็เราจะไปมองเป็นพวกประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะเป็นสิบห้าคนอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าในกีฬาแข่งซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกอะไรพวกเนี้ยมันจะมีรักบี้เจ็ดคน
ใช่ อืม เจ็ดคน
เจ็ดคน
อืม
ซึ่งวันเนี้ยผมเพิ่งสัมภาษณ์โค้ชมาหนึ่งคน โค้ชคนเนี้ยชื่อพี่เยพี่เยเนี่ยดูทั้งทีมไทยที่เป็นผู้หญิงและผู้ชาย
อืม โอ้
คือทำทีมผู้ชายมาก่อนแล้วตอนนี้ได้รับโอกาสเข้ามาทำทีมผู้หญิงด้วย แต่ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยคือทีมชายเนี่ยด้วยร่างกายของฝรั่งเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าเรามากจนแบบ
อืม
วันนี้เราก็เก่งนะ เราเคยได้แบบเหรียญเอเชียนเกมอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าการที่จะไประดับโลกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าลีกที่เมืองนอกมันแข็งแรงมากแต่กีฬาผู้หญิงรักบี้เจ็ดคนของไทยนะ
อืม อืม
มีลุ้นครับ
ใช้คำว่ามีลุ้นเลยเหรอ
ใช่ครับคือตอนนี้เราหนึ่งในสามของเอเชียแน่นอน
ปู
หนึ่งในสามของเอเชียนี่คือแน่นอนการันตีแล้วแต่ว่าคราวนี้ก็จะขึ้นไป
้
premier class ของโลกได้เนี่ย
อืม
มีลุ้นปีนี้ และปีหน้าภายในช่วงเวลาเนี่ยเพราะว่าข้อข้อเนี่ยที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนหันมาสนใจกีฬานี้
หืม
คือมันแข่งแค่เจ็ดคนเนี่ย มันจะไม่ได้มีการปะทะที่มากเท่ากับสิบห้าคน
อ่า
เพราะว่าสนามมันมีพื้นที่เพิ่มขึ้น
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นความคล่องตัวแท็กติกความเร็วเนี่ยเรื่องพวกนี้เราสามารถบริหารจัดการได้
อื
เราสู้เขาได้
ม
ทางสมาคมรักบี้ตอนนี้ดีมาก เอา strength coach อะ strength and conditioning coach แบบพวกผมอะ
ค่ะ
แต่เป็นแบบตัวท็อปของญี่ปุ่นมาเลย
อืม
เอาคนญี่ปุ่นเนี่ยมานั่งดูแล จับใส่ จี พี เอส จับใส่นู่นนี่นั่นทำ test ว่าต้องกินอาหารอะไรเพิ่มจะทำอะไรแบบวิทยาศาสตร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
อืม
จี พี เอส นี่ก็คือแบบ เช่นซ้อมวันหนึ่งเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเยอะขนาดไหน เราจะได้รู้ว่าหนึ่งวันเขาวิ่งไปตั้งกี่กิโล เราจะต้องใส่ supplement อะไรไปเพิ่ม เราจะต้อง
โอ้
คือเอาเบอร์นั้นเลย
ละเอียดเลย ละเอียดเลย
แล้วเราอะในเอเชียเนี่ย เราชนกับจีนญี่ปุ่นได้
อืม
คือล่าสุดเราไปแพ้เขามานิดเดียวแบบสามแต้มอะสามแต้มนี่มันน้อยกว่าหนึ่ง try นะพี่หนึ่งการที่เอาลูกบอลไปไปเข้าคือนิดเดียวอะแล้วโค้ชบอกว่าเริ่มเห็นศักยภาพแล้วพอจะเข้าใจจุดอ่อนของอีกสองทีมแล้วด้วย
อืม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แต่พี่ยังแปลกใจว่า <laughs> อยู่ๆรักบี้ของผู้หญิงอะรักบี้ชายยังพอยังพอรู้เรายังพอเคยเห็น แต่รักบี้หญิงจู่ๆมาถึงปุ๊บเขาไปปั้นกันตอนไหนอะ
ไม่มีมานานแล้ว
เขาไปฝึกกันมาเมื่อไหร่
มันมีมันมีมานานแล้ว แล้วมันมีการพัฒนาต่อเนื่องคือรักบี้หญิงเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ที่ผมคุยกับเขานะ ก็คือปีประมาณ สองพันเจ็ด แล้วพี่แต่มันเพิ่งเริ่มต้นในวันนั้นก็คือแบบเด็กหัดคลานเลยแต่มันมาถึงวันนี้มัน
โอ้ ค่ะ
develop มากจนเรา
สิบกว่าปี
ผมเชื่อว่าภายในปีสองปีเนี้ยเราจะกลายเป็นแบบ top สิบของโลก top ยี่สิบของโลกสบาย
ว้าวเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะ
น่าดีใจแล้วเป็นผู้หญิงด้วยนะและที่สำคัญคือโค้ชเยเนี่ย
อืม อืม
พี่เยเขาบอกว่าด้วยความที่เขาคุมทีมชายอยู่ด้วยอะเวลารักบี้หญิงจะไปแข่งเนี่ยเขาให้ซ้อมกับทีมชายเลยพี่อีกฝั่งนึงเป็นทีมชายไปเลย
โอ้
เพื่ออะไรรู้ไหมพี่อันเนี้ยแบบ make sense มากเหมือนโค้ชเชชอบทำอ่ะคือเนื่องจากอ่ะนักกีฬาเมืองนอกผู้หญิงอ่ะเขาตัวเท่าผมนะ
อืม
ไม่ได้ตัวเท่าน้องๆเขาอะ
อืม
คือแปดสิบกว่า up อะ
อืม
หนาแข็ง
ตัวใหญ่ความแข็งแกร่ง
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าน้องรู้ว่าเอาร่างกายเนี่ยไปปะทะมันสู้ไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าได้ฝึกกับคนที่ร่างกายอาจจะใหญ่กว่านั้นด้วย
อืม อืม
มีความแข็งแรงขนาดนั้นด้วยมันจะมีความเข้าใจว่าเราต้องหลีกเลี่ยงหรือหาทางออกยังไง
อ
คือตอืนนี้ทีมชายมาช่วยทีมหญิงซ้อมด้วย
ม ไม่ใช่หมายความว่าเอาผู้ชายมาเพื่อให้รู้แรงปะทะแต่ให้รู้จักหลบหลีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้รู้ว่าคนที่มันแรงเยอะวิ่งเร็วประมาณเนี้ยความเป็นจริงมันจะเร็วขนาดไหนที่พุ่งใส่เรา มันจะได้หาเอ่อแท็กติกในการแก้เกมต่างๆในแผนต่างๆได้ทัน
นี่คือโค้ชเป็นคนแบบว่าออกแบบว่าให้มาเจอกันแบบนี้
ใช่ นี่คือเจ๋งมาก
อืม
คือผมอยากให้เริ่มดูรักบี้เจ็ดคนเขากำลังจะมีการแข่งขันที่เซาท์แอฟริกาครับ
อืม โอ้แอฟริกาใต้เหรอ
ใช่ สองนัดสองนัดเนี่ยเขาจะต้องดูคะแนนแล้วจะเข้าไปแข่งขันใหญ่ที่โปแลนด์อีกหนึ่งครั้ง แข่งที่โปแลนด์เสร็จปุ๊บถ้าเข้ารอบสี่ทีมเนี่ยก็อาจมีโอกาสได้เลื่อนชั้นไป Premier Class คือคลาสที่ใหญ่ที่สุดของโลก
อืม
แล้วก็ต้องชนกับสี่ทีมที่อาจจะหลุดจาก Premier Class ลงมาชน ซึ่ง Premier Class นะมันมีจีนมีญี่ปุ่นอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
โอ้โห
ซึ่งจริงๆเรากับเขาสูสีกัน
อืม
มันแปลว่าเราไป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 ได้
ไปได้ไปได้
ไปได้เลย และนี่คือมันจะอยู่ในช่วงก่อนซีเกม
อืม
แล้วผมผมก็เลยถามว่าเอ้ยแล้วซีเกมไม่ห่วงเหรออืมอืม
ไม่ห่วงเลย
ทองร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเดี๋ยวก่อนกล้าพูดอย่างนี้เลยเหรอโค้ช
เขาบอกว่าห่างชั้นมาก
เนาะ
พี่เอบอกเลยว่าห่างชั้นมาก ยังห่างชั้นกับเรามาก น้อยกีฬามากนะครับที่พูดอย่างนี้ได้
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจคือก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาดู คือน้องๆพวกนี้ speed เร็ว แข็งแรง
อืม
คือในอนาคตเนี่ยถ้าสมมติว่าโอเครักบี้อ่ะมันอาจจะมีการแข่งขันน้อย จริงๆน้องๆพวกนี้ไปเป็น flag football ต่อได้เลยนะ
เออ
ซึ่ง flag football เราก็ระดับโลกอยู่แล้วอะ
เออ
หรือน้องๆผู้ชายที่อยู่ในทีมรักบี้ผู้ชายก็ไปต่อ
อืม
flag football ได้นะ
อ
มันก็เลยจะทำให้กีฬาเราพัฒนาต่อเนื่องได้
ืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วคือพอฟังพี่เยแล้วแบบรู้สึกว่าเออดีใจกับสมาคมกีฬารักบี้อ่ะ
อืม
นี่ชื่อชื่นชมจริงนะเพราะผมผมไม่ค่อยชมสโม
อืม อืม
สมาคมไหนหรอกผมพูดตรงๆ คือผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ที่ดีกับสมาคมเท่าไหร่นะแต่อย่างเงี้ยผมว่าเก่ง
อืม
คือนายกสมาคมก็เคยเล่น
ค่ะ
โค้ชก็เคยเล่น
อืม
คราวนี้ทุกอย่างเขาจะมีความเข้าใจในความเป็นนักกีฬาจริงๆอะว่านักกีฬาจริงๆต้องทำแบบไหนผลงานในอดีตของทีมชายเราก็มีคราวนี้ทีมหญิงกำลังจะแบบขึ้นมา
รู้จริงๆอืม อืม อืม
แล้วเขาพยายามผลักดันเปลี่ยนผลักใบให้ได้ในทุกระดับเลยนะพี่นี่คือแบบเจ๋งมาก
เออเอาแล้วอย่างนี้ปูไข่บอกหน่อยทักษะของแบบคนเป็นนักกีฬารักบี้มันควรต้องมีทักษะอะไร
แข็งแกร่ง
อืม
แข็งแกร่งในที่นี้หมายถึงว่ามันปะทะแน่นอนพี่กระโดดสูงเพราะว่าบางทีมันมีการฮุกบอลเข้ามาเงี้ยเราก็ต้องจับเพื่อนอีกคนยกขึ้นไปก่อนจับเพื่อนก่อนนะพี่ยกเพื่อนขึ้นไปส่งแรงขึ้นไปเพื่อไปรับลูกข้างบนต้องแข็งแรงและต้องวิ่งเร็วเพราะสนามเท่าเดิมนะครับแต่จำนวนคนเล่นน่ะหายไปแปดคน
จำขึ้นไป ยกเพื่อนเหรอ อ๋อสนามไม่ได้เล็กลงไม่ไม่เหมือนบาสไม่เหมือนบาสสามคูณสามที่สนาม
ใช่ ใช่ แต่
คนหายสนามเล็ก
ในในในเวลาการเล่นเนี่ยมันน้อยลงเหมือนกัน
อืม
มันจะเหลือแค่เจ็ดนาที เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
power sprint อะไรพวกเนี้ยสำคัญมาก
โอ้โห
ทักษะแล้วมันสนุกขึ้นแล้วก็ อาการบาดเจ็บอาจจะมีได้น้อยลงเพราะว่ามันมีพื้นที่ให้ได้ใช้ skill เยอะขึ้นนะพี่ทักษะการหลบหลีกอะไรเงี้ย
อืม
การปะทะมันก็อาจจะมันก็แรงเหมือนเดิมแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่มีช่องที่ใหญ่กว่าเราอาจจะหลุดได้แล้วทีมหญิงตอนนี้คือแบบ
อืม
เขาบอกว่าเราเนี่ย สามารถชนกับทีมไหนในโลกก็ได้ เขาอาจจะใหญ่กว่าก็จริงแต่ถ้าเรามีประสบการณ์มากกว่านี้อีกนิดเดียว
อืม
โค้ชมั่นใจ พูดอย่างนี้เลยโค้ชมั่นใจเลยว่าเราดีพอที่จะอยู่ Premier Class แล้วจะพยายามรักษาระดับ Premier Class นั้นถ้าวันหนึ่งขึ้นไปได้ให้อยู่ให้ได้นานที่สุด
โห
พี่อันนี้มันคือการพัฒนาอย่างแท้จริงอะ
เออ
เราไม่เคยได้ยินนะ
เออ
เราไม่เคยได้ยินเราไม่เคยได้สนใจ แต่พอดู ในการเจาะลึกเขาจริงๆอะ
อืม
มาเลย แล้วแยกซ้อม
อืม
strength coach แบบพวกผมอะนี่คือครั้งแรกที่ผมได้รู้รู้เรื่องที่แบบชัดเจนนะพี่ แต่ละตำแหน่งคนละแบบกันหมดเลยไม่ได้เอามารวมกันแล้วนะคือบางทีวิธีง่ายของคนขี้เกียจอะทุกคนซ้อมเหมือนกัน
ฮะ อืม
ไม่ครับตำแหน่งนี้เล่นแบบนี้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 
เหรอ
ซ้อมแบบนั้น
ละเอียดอย่างนั้นเลยอ่ะ
เอาอย่างนั้นเลย
เขาใส่ใจมากนะ
ใช่
แสดงว่าโค้ชเขาใส่ใจในรายละเอียดมากเพราะว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยไม่แน่ทักษะแต่ละคนอาจจะต้องใช้ทักษะแต่ละด้านที่มันไม่เหมือนกันนะ
มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วซึ่งที่เมืองนอกเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ตอนนี้ทีมเนี้ยทำแบบนี้เลย
อ๋อ โอ
ซึ่งยินดีด้วยมากๆถ้าน้องๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่
้ เออ
สามารถดันทะลุไปได้เนี่ยรุ่นต่อๆไปเราก็จะมี กีฬาอีกหนึ่งกีฬาที่เราจะสามารถลุ้นลุ้นได้ยาวๆเลย
เฮ้ย เออเจ๋งนะ
เจ๋งมากครับอยากให้ทุกคนติดตาม
เจ๋งมาก
คือฟังผมพูดอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจลองไปดูรักบี้เจ็ดคนของผู้หญิงอะโหดครับโหดเลยจริงๆอะเหมือนทีมนิวซีแลนด์ที่มีนักกีฬาเก่งๆคนหนึ่งอะหนึ่งในนักกีฬาคนนั้นเขาตัวใหญ่
อืม อืม อืม
แล้วตอนที่เขาเกิดขึ้นมาเขาถูก train ให้เป็นนัก sprint กีฬาโอลิมปิกนะพี่วิ่งหนึ่งร้อยเมตรอะเพราะฉะนั้นความเร็วของเขาเนี่ยมหาศาล
เทพ
เทพเลย แต่เราวันนี้กำลังจะไปเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
อืม อื
มีน้องคนหนึ่งที่วันนั้นมาสัมภาษณ์เขาบอกว่าคนเนี้ย
ม
พี่ปูอยากให้เขาจับบอลนะ
อย่าเลยนะ
เร็วมาก
เออ
แล้วเขาเขาถูกซ้อมโดยการออกตัว sprint เนี่ยตลอดเวลาคือตำแหน่งเนี้ยหน้าที่นี้เลย
อืม
คือเอาจริงเอาจังกับแบบเรื่องแบบนี้แบบชัดเจนมากเลยอะ
อายุประมาณเท่าไหร่น้องๆพวกเนี้ย
เด็กน้อยอยู่เลย
ยังไง
ยี่สิบ
ยี่สิบประมาณนั้น
มันมีเขาบอกว่ามีตอนเนี้ยในหนึ่งทีมเนี่ยมีสาม gen อยู่ด้วยกัน
อืมอืม
gen ที่เป็นตัวเก๋า gen ตรงกลางและ gen ที่กำลังผลัดใบ
อื
แล้วที่สำคัญคือเอาสาม
ม
gen เนี้ยมารวมกันอยู่ในทีมเดียว
อืม
แล้วรวมกันได้ด้วย
โอ้โหและให้มันเกิดการพัฒนาต่อเนื่องนะอ้าวพี่เก่าๆมีอะไรปุ๊บน้องได้มาร่วมทีมได้เรียนรู้ได้ฝึกฝน
ใช่ ใช่
เนาะน้องๆก็เติบโตไป
อยากให้อยากให้ทุกคนหันไปดูกีฬานี้จริงๆครับเพราะว่าผมเชื่อว่ากีฬาเนี้ย น่าจะเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้แล้วก็ตั้งแต่วันนี้ต่อไปเนี่ย
อืม
จะเป็นกีฬาที่เราสามารถเชียร์ได้สนุกเพราะเราอะสู้ใครก็ได้
อืมอ่ะเราต้องช่วยกันสนับสนุนนะคะ
เลกแรกที่เขาจะไปเจอที่เซาท์แอฟริกาอะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่าทั้งหมดอ่ะ
อืม
เขากลัวอาร์เจนตินาทีมเดียวพี่ เพราะว่าตัวใหญ่มาก
อืม อ๋อเหรอ
ใช่แล้วที่เหลือสู้ได้พูดเงี้ย
นี่
คือ คือแล้วเขาไม่ได้พูดเล่นไงพี่
อืม
คือปกติพวกเราเรารู้กันอยู่แล้วเป็นโค้ชอะ อันนี้คือพูดจริง
อืม
ไม่ต้องห่วงสู้ได้มีอาร์เจนที่แบบตัวใหญ่แข็ง
อืมอืม
แต่ที่เหลือสู้ได้
ไอ้ยะ
แล้วถ้าหลุดเข้าไปโปแลนด์นะ
อืม
ก็อาจจะมีสองทีมที่น่ากลัวพูดแค่เนี้ยมีสองทีมที่น่ากลัวที่เหลือสู้ได้
อืม เฮ้ยถ้าโค้ชเขามั่นใจขนาดนี้นะเออมั่นใจว่าเอ้ยสามารถทำได้จริงก็ต้องช่วยกันเชียร์สนับสนุนเนาะ
<laughs> โอ้โห ใช่อยากให้ทุกคนช่วยกันเชียร์สนับสนุนมากๆเลย
นะ อ่ะเป็นรักบี้ผู้หญิงไทยเจ็ดคนนะคะอ่ะไปติดตามกันนะส่วน
เจ็ดคน
อี พี นี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ